มีสองประตูเนาะแต่ว่าเก็บของได้มากกว่าที่คิด
อืม ใช่ครับ คือตัวพีพีเคยขับ Roadster มาเวลามันเก็บของอ่ะ คือเป็นคนชอบใช้กระเป๋าใบใหญ่ๆครับ เป็นแบบ oversize bag นิดนึง แล้วเวลามันวางตรงกลางอะมันก็วางแล้วมันไม่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ตัวนี้มันก็จะมีแบบด้านหลังนิดนึงที่เขามีที่วางของให้อะไรเงี้ย ก็พอดีกับสิ่งที่แบบเราใช้เลย แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออ มันก็ตรงกับ matching กับไลฟ์สไตล์พี่ด้วยตรงที่ว่าพี่พี่ค่อนข้างจะแบบ มีของแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นหมายความว่าของที่ใช้ประจำวันอะไรเงี้ยครับผม ตัวนี้ก็ตอบโจทย์พี่ค่อนข้างดีครับ
ใช้บ่อยแค่ไหนครับ
ก็เอ่อถ้าสัปดาห์หนึ่งก็จะขับประมาณแบบสองสามครั้งอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
เยอะอยู่นะครับ
ก็พยายามเอาออกมาขับให้มันเยอะที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
เป็นคนขับรถเองโดยส่วนมาก
ชอบขับรถเองครับเป็นคนแบบว่าถ้าสมมติมีคนขับรถอะไรเงี้ยพี่จะค่อนข้างเวียนหัวพี่เป็นคนเมารถง่ายครับผมก็เลยเป็นคนก็เลยชอบซื้อรถขับรถเองมากกว่าครับ
เป็นคนขับแล้วมันจะไม่ไม่เมาใช่ไหม
ใช่เป็นคนขับรถมันมัน